สวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่งเล่นกับพี่โดค่ะ นั่งเล่นกับพี่โด พี่โด พี่โดเขากินยา กินยาแก้คัน เขาเป็นแผลที่เท้าค่ะ ทีนี้ยาเริ่มจะออกฤทธิ์แล้วเขาก็เริ่มง่วง เริ่มง่วงแล้วพี่น้อง เนี่ยพี่โดพี่โดพี่โดอันดูหน่อยนะดูกล้องหน่อยเร็ว มามามา มาจุปู พี่โดกับอ่ะนอนเลยอ่ะนอนเลยนอนลง นอน อันนี้ลูกชายอีกคนนะเนี่ยอันนี้ชื่อพี่โดอันนี้พี่โดง่วงนอน ชิรับเลยจ้ะ พี่โด เนี่ย มานี่มานี่ ไว้ ไว้โอ้ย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  อันนี้ เอามาเลี้ยงตั้งแต่เพิ่นได้สี่ สี่อาทิตย์เด้พี่น้อง ตอนนี้เขาได้สิบขวบแล้วเนี่ย เขาได้สิบขวบแล้วเนี่ย หูความหูความพี่น้อง กินผลไม้ทุกอย่าง ชอบกินแอปเปิ้ลอะคันคันคันเอาคันคันคันเอาคันคันคัน เอาคันคันคัน เก้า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  เก้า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  เก้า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  นะคะครับ ไว้ คันเหรอลูก เอาคันหนู คัน คันพี่โดคันครับ พี่โดคันครับ เนี่ยพี่โดนอนนอนดูท่านอนเขา พี่โดจะนอน พี่โดจะนอน เฮ้ ปวดปวดนอนอันนั้นเอ้า อุ้ย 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 อันนั้นบอกโกโก้มาเหรอโกโก้มาเอาโกโก้มา อันนี้โกโก้อ่ะสวัสดีก่อน โกโก้ อันนี้พี่โดเนี่ยเนี่ยโอตาตาเอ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 าท่าใดดีจีนอนท่าใดดี นอนดีๆเดี๋ยวลูก นอนดีๆนอนดีๆเอาป่า อายา อ๋อ นอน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 
You can take that away.
นอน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 เอามาเร็วมาเร็ว โอเคจ้า สวัสดีค่ะ